ก่อนอื่นขอแจ้งทุกคนให้ทราบว่า China Airlines นั้นไม่รับผู้ชายจ้า และเป็นสายการบินที่แบบขึ้นชื่อลือชากับเรื่องของการตรวจเอกสารที่เข้มงวดมาก อีกด่านหนึ่งที่แบบโหทุกคนจะแบบ กลัว เพราะว่า เขาจะให้เราเอื้อมแตะเธอ น้องแบบว่าพยายามเนี่ยปัดตุ๊บเลย คือไม่อนุโลมเลย ถ้าใครได้ภาษาที่ 3 นั่นก็คือ ภาษาจีน นางจะ love มาก นางชอบมาก ดังนั้นภาษาที่ 3 ก็พิจารณาเป็นพิเศษ ที่นี่ชอบคนแบบไหนนะ สวัสดีค่ะ รายการได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกคนมาเจาะลึกสายการบินทาดา China Airlines นะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า เฮ้ย China Airlines ว้าว ได้แบบไปอยู่จีนเลยหรือเปล่า อะไรเงี้ย ได้ base อยู่ที่จีนเลยหรือเปล่า พักก่อนจ้ะ China Airlines นั้นไม่ได้เป็นของจีนนะจ๊ะ China Airlines เป็นของให้ทาย ติ๊กตอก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 เป็นของไต้หวันนั่นเองนะ และซึ่ง base อยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้อยู่ที่ไต้หวันเลยนะ base ไทยครับว่า base ไทยแปลว่าอะไร ก็แปลว่าเขาไม่ได้มีค่าบ้านให้เรานะ คุณต้องมาพำนักพักพิงที่ประเทศไทย หลังจากนั้นเนี่ยบินจากไทยเนี่ยไปตามประเทศต่างๆ อันนี้เป็นการนอนโรงแรมนะ คือไม่ได้แบบมีบ้านให้เรา เพราะว่าเรา base ไทยอยู่แล้วนะ ทีนี้เนี่ย และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเป็นแอร์ได้เงินล้าน เพราะว่า China Airlines ก็เป็นหนึ่งสายการบินที่แบบจ่ายดีเช่นกันนะ สะสมไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง1ล้านต้องได้แน่ๆอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วคุณสมบัติของ China Airlines นั้นเนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้าง ก่อนอื่นขอแจ้งทุกคนให้ทราบว่า China Airlines นั้นไม่รับผู้ชายจ้า นางรับแต่ผู้หญิงอย่างเดียวนะ และเป็นสายการบินที่แบบขึ้นชื่อลือชากับเรื่องของการตรวจเอกสารที่เข้มงวดมาก ถ้าใครก็ตามเนาะที่แบบว่าเอกสารเนี่ยไม่ครบตามที่นางกำหนดเอาไว้ น้องจะต้องโดนให้กลับบ้านทันทีไม่มีอนุโลมเลย นางซีเรียสเรื่องนี้มากเธอ และรวมถึง เรื่องของส่วนสูง ที่ครูฝ้ายจะบอกทุกคนเลยว่า จริงอยู่ China Airlines บอกว่า 160 ขึ้นไป แต่ว่านอกจากจะใช้เกณฑ์ในการวัดส่วนสูงแล้วนั้น ยังจะมีอีกด่านหนึ่งที่แบบโหทุกคนจะแบบ กลัว เพราะว่า เขาจะให้เราเอื้อมแตะเธอ แล้วเขาให้เอื้อมแตะที่ 208 แต่เขย่งไม่ได้นะจ๊ะเขย่งไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันไม่ถึงอ่ะ แล้วแบบว่าน้องแบบว่าพยายามเนี่ยปัดตุ๊บเลย คือไม่อนุโลมเลย ถึงแม้ว่าครูฝ้ายคะแต่ว่าหนูสูง160นะคะ แต่ว่าหนูเอื้อมไม่ถึงอันนี้ก็ไม่ได้จ้ะที่รัก ดังนั้นนอกจากจะสูงต้องแขนยาวด้วยนะจ๊ะ โอเค ทีนี้ประเด็นแล้วก็คือว่าตอนที่เอื้อมแตะเนาะห้ามเขย่งนะ ต้องเป็นเท้าที่เป็นแบบยืดธรรมดาแบบนี้อะไรแบบนั้น แล้วก็เขารับอายุที่ไม่เกิน 28 ปีน้อง จะต้องมีปริญญาตรีด้วย TOEIC เนี่ยเขาเอาแค่ 600 เท่านั้น และถ้าใครได้ภาษาที่ 3 นั่นก็คือ ภาษาจีน นางจะ love มาก นางชอบมาก ดังนั้นภาษาที่ 3 ก็พิจารณาเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเลือกเฉพาะคนได้ภาษาจีนนะ เพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนที่แบบพูดจีนไม่ได้ แต่ว่าก็ติดปีกสายการบินนี้เยอะมากนะ ทีนี้มาว่ากันเรื่องของรายได้บ้างไหมว่าที่นี่เนี่ยเขามีรายได้แล้วก็สวัสดิการอย่างไรบ้างนะจ๊ะ บอกเลยว่า base อยู่ไทยนะรายได้ประมาณ 50,000 ถึง 70,000 บาท ขึ้นอยู่กับว่าน้องบินมากบินน้อยถ้าบินน้อยก็ได้ 50,000 ถ้าบินมากก็ได้ประมาณ 70,000 นะส่วนสวัสดิการนั้นเนี่ยเขาก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีค่าฝึกอบรมและพัฒนาพนักงาน มีตั๋วฟรีให้เรานะ แต่ว่าจะเป็น ID 90 ก็แปลว่าจ่ายแค่ 10% เองนะคะมีค่าน้ำมันรถค่าเดินทางให้เราเวลาเราเดินทางไปสนามบินด้วย จากบ้านไปสนามบินเราเบิกได้เนาะแล้วก็มีประกันสังคม มี OT เฮ้ย อันนี้เพิ่งเคยได้ยินว่ะ เป็นแอร์ได้ OT ปกติแอร์ไม่เคยได้ OT เลยนะ จริง อันนี้ได้ OT ด้วยเหรอ OT ตอนไหนอะเวลาเครื่อง delay เหรอโหงี้ OT ฉ่ำเลยสิงั้น ถ้าเกิดเครื่อง delay ทีหนึ่งเพราะว่าเวลา delay ทีหนึ่งถ้าเกิดเกิดจากสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ย delay เป็นชั่วโมงหรือเป็นวันๆน่ะ อันนี้ได้ OT ขนาดไหนอะอยากรู้จัง อันนี้ครูฝ้ายไม่ทราบรายละเอียดนะ แต่รู้แต่ว่าได้ค่าทำงานล่วงเวลา แล้วก็ได้ประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุ แล้วก็มีโบนัสประจำปี มีการเลี้ยงประจำปีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นของ China Airlines นะคะ เรามาดูกันว่า China Airlines นั้นเนี่ยมี route บินบินไปไหนบ้าง ตรงนี้ครูฝ้าย love เพราะว่าเป็นสายการบินที่ base ไทย แต่ว่าน้องได้บินไป oh my god route บินดีมาก มี route บินไปแวนคูเวอร์มี route บินไปไต้หวัน ไปญี่ปุ่นเกาหลีจีน ออสเตรเลีย คือในอาเซียนเนี่ยบินอยู่แล้วเลยนะคะ แต่ว่าก็มีแบบไปอเมริกา โอ้โห อันนี้เลิศมากเลยนะ ดังนั้นก็เหมือนกับ เฮ้ย เรา base ไทยแต่เราได้เที่ยวฟรีอะคุ้มอยู่นะจุดนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูฝ้ายเราจะมารีวิวให้ฟังละกันว่า process ของที่เนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้อิงตามรอบ 5-6 พฤศจิกายน 2024 ล่าสุดนี้เลยนะ อันดับแรกเนี่ย ทุกคนต้องสมัครผ่าน Job Top กัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงไปแบบแนบเอกสาร cover letter resume TOEIC transcript สำเนาทะเบียนบ้าน คือเอกสารทุกอย่างเนี่ยทุกคนจะต้องอัปโหลดทีเดียวในตอนนี้เลย บางคนบอกว่า เฮ้ย อยากจะสมัครแต่ว่ายังไม่ได้ทรานสคริปต์เลยค่ะ ไม่ได้จ้ะ เพราะว่าเขาให้อัปโหลดเลยทีเดียวนะตอนนี้เลยนะคะ ต่อมาจะต้องกรอกข้อมูลผ่าน Google Form ก่อนอีกด้วยนะคะ หลังจากนั้นปั๊บตึงได้รับเชิญไปสัมภาษณ์ ซึ่งวันแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบ assessment day นะคะ ก็คือว่าการสัมภาษณ์ interview ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ โดยที่แบบไปถึงตอนแรกสุดเขาให้เราเอื้อมแตะก่อนเลยนะคะเนาะ อย่างที่ครูฝ้ายเล่าตอนแรก หลังจากนั้นเอื้อมแตะไม่ผ่านกลับบ้านไปเลยอ่ะถ้าเอื้อมแตะผ่านมามามาขอตรวจเอกสารหน่อย เอกสารไม่ครบกลับบ้านอีกเลย โอ้โหแบบเป็นการที่แบบคัดสุดฤทธิ์อะเพื่อที่จะเอาคนที่ใช่จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยให้เข้าไปทีละ 5 คนนะคะ แล้วก็ให้เราอ่าน PA ให้กรรมการฟัง เขาก็จะเช็คเราตอนที่เราอ่านว่าตอนเราอ่านนั้นเนี่ยเรามีบุคลิกภาพอย่างไรบ้างนะคะ เวลาอ่านคุณมั่นใจไหมเวลาอ่านคุณยิ้มแย้มแจ่มใสไหมเวลาอ่านคุณอ่าน smooth หรือเปล่านะ สายพวกนี้ไต้หวันชอบให้อ่านของอีว่าก็ให้อ่านของ China ก็ให้อ่านเหมือนกัน ทีเนี้ยสิ่งที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบ peak สุดคือ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยกรอกฟอร์มตอนออนไลน์เนาะ กรอกเกรดไม่ตรง กรอก TOEIC ไม่ตรงนะ หรือว่าพาสปอร์ตของเราเนี่ยมันหมดอายุไม่ตรงกับสายการบินกำหนด ตุ๊บจ้ะ ตุ๊บง่ายมากจ้ะ ฉะนั้นหลายคนถามว่าครูคะสมัครไปก่อนได้ไหมคะ แต่ยังไม่มีคะแนน TOEIC ค่ะก็กรอกไปก่อนนะคะ เอา 600 ไปก่อน เดี๋ยวสอบแล้วได้ประมาณ 650 ก็ถึงค่อยมาใส่คะแนนทีหลัง หรือค่อยยื่นทีหลัง ไม่ได้เลยจ้ะ เพราะว่าตอนกรอกนั้นกับตอนของจริงนั้นต้องเป็นอะไรที่เหมือนกันเลยนะ ตรงนี้เตือนก่อนเลยนะ หลังจากที่เราอ่าน PA เสร็จเรียบร้อยแล้ว กรรมการได้ตรวจเรื่องบุคลิกภาพและการอ่านของเราแล้วนั้น หลังจากนั้นนะคะจะได้ paper ใบหนึ่ง ใครที่ได้กระดาษใบนี้ คนนั้นได้ไปต่อ ไปกันต่อ ทีนี้พอเราได้กระดาษนี้แล้วปั๊บเนี่ยเขาก็จะนัดวันเราเพื่อให้เรามาสัมภาษณ์รอบ final ซึ่งวันที่2เนี่ยจะเป็นวันที่แบบติดกันกับวันแรกเลย ไม่เหมือนสายอื่นที่แบบจะต้องรอก่อนมีเวลาเตรียมตัวอันนี้ no เลยนะจ๊ะแบบน้องจะต้องมีวันหยุด2วันติดให้ได้ในการลางานเนาะทีนี้เนี่ยพอวัน2ปั๊บเนี่ยเข้าสู่ final ปั๊บที่นี่เป็นแบบนี้เหมือนกัน เข้าทีละ 5 คนโออีว่ากับ China แอบเหมือนกันนะ เข้าทีละ 5 คนและกรรมการก็ 5 คน ใช้เวลาในการสัมภาษณ์ทั้งหมด 15 นาทีทุกคนนะคะ ตรงนี้ก็ให้ยืนเรียงกัน ยืนเรียงกัน แล้วกรรมการก็ยิงคำถามแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนแบบนั้นเลยฉะนั้นถ้าใครตื่นเต้น ถ้าใครตอบคำถามไม่ดี ถ้าใครบุคลิกภาพไม่ดี ถ้าใครเวลาพูดแล้วดูแบบไม่น่ามอง อันเนี้ย แอบยากนะ เพราะว่ามีแบบ comparison อะมีตัวให้เขาเลือก แล้วแบบมีตัวเปรียบเทียบอะยืนเรียงกันเลยอะน้อง ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการสัมภาษณ์แบบเหมือนสายการบินทั่วไปเช่น Lion Emirates อย่างเงี้ย ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ one on one ใช่ไหม อันเนี้ยมันไม่ได้มีคนเปรียบเทียบอะแต่เนี่ยยืนเรียงกันอะดังนั้นเธอ ถ้าคนข้างๆเธออะเขาทำได้ดีกว่าเธอขึ้นมาแล้วแล้วก็แสงเธอหายทันทีนะ ฉะนั้นตรงเนี้ยต้องเตรียมพร้อมให้ดีนะคำถามที่อยู่ในรอบเนี้ยก็จะประมาณว่าให้เราแนะนำตัวเองให้ฟัง ถ้าเกิดว่าใครที่แบบพูดภาษาที่ 3 ได้เนี่ยเขาจะให้เราแนะนำภาษาที่ 3 ด้วย ตรงเนี้ยต้องระวังมากเพราะว่าหลายคนบอกว่าพูดจีนได้ค่ะ แต่สุดท้ายพูดได้แค่แบบเชียเชียแค่เนี้ยแบบเนี้ยไม่เรียกพูดได้นะคะ ถ้าพูดได้คือแบบต้องพูดเลย ให้ถามอะไรก็ตอบแบบนั้นได้ แนะนำตัวก็ต้องพูดได้ ถามคำถามทุกอย่างภาษาจีนก็ต้องตอบได้ ฉะนั้นตรงเนี้ยต้องดูให้ดีนิดนึงด้วยนะคะคำถามก็ประมาณว่าทำไมสายการบินเราต้องเลือกคุณด้วยล่ะ แล้วทำไมคุณถึงอยากอยู่สายการบินเราล่ะ อะไรประมาณนี้ก็เป็นคำถามสัมภาษณ์ทั่วไป ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนสามารถมาติวกับครูฝ้ายได้เลย เพราะว่าครูฝ้ายจะเก็งคำถามของทุกสายการบินให้เลยแบบเป๊ะ100%แบบนั้นนะคะ แล้วก็ฝึกซ้อมการตอบคำถามกัน ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่จะแอบบอกทุกคนเลยก็คือว่า คนที่แบบพูดภาษาจีนได้อะเขาจะให้คนหนึ่งอะพูดภาษาจีน เราให้เธอแปลภาษาจีนนั้นด้วย คือมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเธอต้องพูดอย่างเดียวนะ แต่ว่าเธอก็ต้องแปลได้อีกเช่นกันน่ะ ทีเนี้ยพอทุกอย่างเสร็จแล้วปั๊บ โอ้โห น้องก็จะได้เซ็นสัญญากับเขาเนาะ ที่เนี้ยเขาจะมีแบบว่าเรื่องของการเซ็นสัญญาว่าต้องมีคนค้ำประกันเราด้วย เราทุกคนรู้ไหมว่าคนที่จะมาเป็นคนเซ็นค้ำประกันเราเนี่ยจะต้องมี2คน ซึ่งแต่ละคนต้องมีสลิปเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไปนะ ถึงจะสามารถที่จะมาเซ็นค้ำประกันได้นะคะ ที่เนี่ย China Airlines เนี่ยเขาจะสัญญา 3 ปีนะ สัญญา 3 ปี แล้วก็ต่อทุกๆ 3 ปีไป แต่ถ้าเกิดว่าใครฉีกสัญญาเขานะคะ ก็คืออยู่ไม่ครบนะ น้องจะต้องจ่ายค่าปรับถึง 200,000 บาทเลยจ้า โห ปรับแพงมากเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ China Airlines นะคะ เอาเป็นว่าเป็นสายการบินที่ดีครูฝ้ายชอบ แล้วก็ครูฝ้ายรู้สึกว่ามันได้ base ไทยอะเธอ แล้วแบบ route บินมันดี มันได้บินอินเตอร์และ base ไทย แล้วแบบยูนิฟอร์มสวย เออ ชอบตรงนี้นะคะ China Airlines รับรอบหนึ่งไม่เยอะนะคะ รับน้อยมาก ลูกศิษย์ครูฝ้ายได้ตุ้มเดียว 5 คน โอ้โห นี่นับว่าเยอะมากเลยนะ ก็เอาเป็นว่าที่นี่ชอบคนแบบไหนนะ ส่วนตัวครูมองว่าอันดับแรกคือเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่ดูเข้าถึงง่าย แล้วก็ดูแบบสดใส มีมารยาทออกแนวเรียบร้อย ออกแนวหัวอ่อน ออกแนวว่านอนสอนง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบเรียบร้อยเกินไปนะน้อง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะค่อนข้างออกแนวหวานเรียบร้อยแล้วก็หุ่นดีสูงกันหมดเลย อะไรประมาณนี้ แอบบอกว่าเวลาจะแต่งหน้าไปสมัครแอร์ของสายการบินนี้นี่นะ หรือว่า grooming ของสายการบินนี้นะ เขามี pattern ของเขานะจ๊ะเธอ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเธอจะใส่ชุดแดงชุดชมพูของเธอไปไม่ได้นะจ๊ะ เขาบอกเลยนะว่าเสื้อแบบไหนกระโปรงแบบไหน คือเขาต้องการให้แบบทุกคนเหมือนกันอะแต่ เราสามารถทำให้ตัวเราโดดเด่นขึ้นมาได้ โดยการที่หน้าเรานั้นต้องแต่งสวยค่ะ China Airlines อย่าไปทาปากสีแดงเลย แนะนำว่าให้ทาเป็นแบบแนวแบบออกแนวหวานดีกว่าเนาะแล้วก็ทรงผมเรียบกริบเขาชอบแบบนี้ ดังนั้นถ้าเราเด่นได้อะด้วยที่แบบเสื้อผ้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าหน้าเราเด่นบุคลิกภาพเราเด่น เวลาพูดเราดูแบบสง่าเนี่ย เพียงแค่เนี้ยน้องก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของ China Airlines แล้วค่ะครูว่าเป็นสายการบินที่ดีมาก ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอมาเปิดเนาะแต่ว่ารอบนี้เป็นแบบนี้ครูฝ้ายสรุปให้ทุกคนฟังแล้วนะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรวยเร็ว ถ้าใครอยากที่จะแบบจบมาปั๊บเราได้เงินล้านได้จับเงินล้านในปีแรกทันทีนะ อาชีพนี้แหละค่ะ เป็นอาชีพที่ทำให้คุณได้เงินล้านได้ ได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์โฮสเตสค่ะ